สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Invest Forum นะคะ ล่าสุดท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าคอนโดราคาหลายล้านในประเทศไทยนั้น อาจจะกลายเป็นชุมชนแห่งใหม่ของชาวจีนค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะวันนี้มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งคอนโดมิเนียมราคาหลายล้านที่อยู่ตามย่านใจกลางเมือง แล้วก็ตามแนวรถไฟฟ้าของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ อาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขายให้กับคนไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าดูจากข้อมูลล่าสุด ลูกค้าอสังหาริมทรัพย์จากต่างชาติ รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย นั่นก็คือชาวจีนค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่จะกว้านซื้อคอนโดมิเนียมเป็นจำนวนมาก แต่ยังเป็นการซื้อคอนโดมิเนียมที่มีราคาแพงอีกด้วยนะคะ โดยอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยนั้นเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ของชาวจีนค่ะ เนื่องจากอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยนั้นมีราคาถูกนั่นเองค่ะ โดยถ้าหากเทียบกับราคาเฉลี่ยของคอนโดมิเนียมย่านใจกลางเมืองที่กรุงเทพกับเมืองปักกิ่ง จะพบว่าราคาคอนโดมิเนียมในกรุงเทพนั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาท ในขณะที่คอนโดมิเนียมในกรุงปักกิ่งจะมีราคาสูงถึง สิบแปด ล้านบาท ซึ่งต่างกันถึงเกือบ สาม เท่าตัว และด้วยราคาของคอนโดมิเนียมในประเทศไทยที่ถูกกว่าทำให้ได้ผลตอบแทนที่ได้จากการปล่อยเช่าคอนโดมิเนียม ซึ่งมีมากกว่าการปล่อยเช่าคอนโดมิเนียมในประเทศจีนอีกด้วย โดยมีข้อมูลจากการวิเคราะห์ได้แสดงให้เห็นว่าเมืองใหญ่ๆของจีนนั้นมีผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ในขณะที่ผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าคอนโดมิเนียมในประเทศไทยนั้นเฉลี่ยสูงถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคอนโดมิเนียมในประเทศไทยในสายตาของชาวจีนจึงกลายเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ซื้ออยู่ก็ได้ปล่อยให้เช่าก็ได้ โดยส่งผลให้คอนโดมิเนียมไทยนั้นถูกชาวจีนกว้านซื้อเป็นจำนวนมาก แต่ในปัจจุบันนี้กลุ่มลูกค้าชาวจีนที่เข้ามาซื้อคอนโดมิเนียมจำนวนมาก นอกจากจะมีกลุ่มที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเป็นครั้งคราวเมื่อมาเที่ยวในประเทศไทย และซื้อเพื่อการลงทุนแล้ว ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าจากประเทศจีนอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือกลุ่มนักธุรกิจ หรือจำพวกพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนที่มีกำลังซื้อมาก และพร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อคอนโดมิเนียมราคาแพงๆ เพราะจะเห็นได้นะคะว่าในตอนนี้นักธุรกิจและพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนได้เริ่มเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยแบบเป็นล่ำเป็นสันเพิ่มมากขึ้น เช่นการเข้ามาตั้งศูนย์กระจายสินค้าจีนในบริเวณที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ และถ้าหากเราพิจารณาราคาคอนโดมิเนียมเฉลี่ยที่ชาวจีนนั้นซื้อในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา จากข้อมูลของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ จะพบว่าชาวจีนมีการซื้อคอนโดมิเนียมในราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ชาวจีนซื้อคอนโดมิเนียมราคาเฉลี่ย สามล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น ชาวจีนก็ซื้อคอนโดมิเนียมที่มีราคาเฉลี่ย สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวจีนซื้อคอนโดมิเนียมราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนห้าหมื่น บาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวจีนซื้อคอนโดมิเนียมในราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ชาวจีนได้ซื้อคอนโดมิเนียมในราคาเฉลี่ยสูงขึ้นถึง ห้าล้านสามหมื่น บาทค่ะและด้วยกำลังซื้อที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ทำให้โครงการอสังหาริมทรัพย์ทั้งในกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ก็เริ่มพุ่งเป้าไปที่การดึงดูดลูกค้าที่มาจากประเทศจีนมากขึ้น เนื่องจากลูกค้าชาวจีนที่มาในช่วงหลังนี้มีกำลังซื้อมากกว่าลูกค้าชาวไทยค่ะ และถึงแม้ว่าการที่ชาวจีนจะมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นทุกๆปี จะเป็นผลดีกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งอย่างไรก็ตามการที่ชาวจีนนั้นทะลักเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ก็ได้สร้างความกังวลอย่างยิ่งให้กับผู้อยู่อาศัยในประเทศไทยบางส่วนอีกด้วยค่ะ เนื่องจากการที่ชาวจีนบางคนมักจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมการใช้ชีวิตแบบคนไทย จึงทำให้บ่อยครั้งที่ผู้อยู่อาศัยชาวจีนมักจะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อยู่อาศัยชาวไทยค่ะ และนอกจากนี้ชาวจีนที่มีกำลังซื้อสูง บางคนอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยจากการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย และส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยรายอื่นๆ กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยอีกด้วย โดยการที่ชาวจีนต่างกว้านซื้อคอนโดมิเนียมราคาแพงเป็นจำนวนมากแบบนี้ ประกอบกับการที่คนไทยบางส่วนเริ่มไม่อยากที่จะอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียม เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกับผู้อยู่อาศัยชาวจีน อาจจะทำให้หลังจากนี้คอนโดมิเนียมและโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาแพงๆหลายแห่งในประเทศ อาจจะกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่แห่งใหม่ของชาวจีนอย่างเดียวเลยก็เป็นได้ค่ะซึ่งไม่ใช่แค่อสังหาริมทรัพย์เท่านั้นนะคะ ที่มีชาวจีนเริ่มจะเข้ามาซื้อเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ที่รายการ Invest Forum ได้ทำเกี่ยวกับรายงานการที่มีทุนจีนเข้ามาแบบเป็นคลื่นยักษ์ใหญ่ อาจจะทำให้เยาวราชนั้นสูญเสียตัวตนที่เป็นแหล่งทำกินของคนไทยค่ะ โดยเจ้าของกิจการร้านค้า พ่อค้าแม่ค้าในเยาวราช ตัดพ้อที่กลุ่มทุนจีน และคนจีนแผ่นดินใหญ่ใช้วีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาประกอบธุรกิจในการแย่งชิงตลาดกับคนไทย กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สังคมนั้นล่าสุดให้ความสนใจอย่างมาก และได้เกิดขึ้นพร้อมกับการกลับมาของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เชื่อว่าจะทำให้ปัญหาธุรกิจนอมินีของชาวจีนตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพยิ่งจะทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกค่ะโดยจากการสัมภาษณ์คุณสมชัยกวางทองพาณิชย์วัย หกสิบเอ็ด ปีพ่อค้าเชือกในสำเพ็งและนักประวัติศาสตร์ชุมชนย่านเยาวราชได้กล่าวกับ บี บี ซี ค่ะว่าปัญหานี้จริงๆมีมานานเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าปัญหาเชิงอัตลักษณ์ชุมชนที่หายไปเป็นสิ่งที่น่าวิตกมากกว่าโดยคุณสมชัยได้กล่าวนะคะว่ามันมีมานานแล้วแล้ววันหนึ่งคุณก็ตื่นเต้นเรื่องจีนเทาไม่ต้องจีนเทาหรอกแค่จีนแดงธรรมดาก็สู้ไม่ไหวแล้วซึ่งคุณสมชัยนะคะได้เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้มีมาเป็นสิบปีแล้วซึ่งคุณสมชัยนะคะได้สอนค่ะว่ากำลังสู้กับกลุ่มคนที่มีความกระตือรือร้นอย่างล้นเหลือที่จะทำการค้าแล้วก็มาทั้งระบบมีทั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าคนขายส่งคนขายปลีกซึ่งเป็นแบบนี้ทั่วโลกและหลายประเทศก็เจอแบบนี้ค่ะซึ่งทางด้านคุณทศพลทางสุบุตรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็ได้ชี้แจงกรณีต่างชาติที่ถือวีซ่านักท่องเที่ยวแต่ว่าเข้ามาประกอบธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยนั้นจริงๆแล้วไม่สามารถทำได้นะคะเนื่องจากเป็นธุรกิจที่ห้ามคนต่างชาติทำหากต้องการจะประกอบธุรกิจขายอาหารหรือเครื่องดื่มในประเทศไทยนั้นจะต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซะก่อนนอกจากนี้ยังได้เตือนคนไทยที่ถือหุ้นแทนคนต่างด้าวหรือว่าร่วมเอาชื่อเข้าเป็นหุ้นส่วนโดยไม่ได้ลงทุนจริงหรือว่าให้การสนับสนุนร่วมประกอบธุรกิจกับคนต่างด้าวโดยแสดงว่าเป็นธุรกิจของคนไทยเพื่อให้คนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยหลีกเลี่ยงกฎหมายจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าโดนปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับและยังมีโทษปรับรายวันอีกวันละ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทจนกว่าจะเลิกฝ่าฝืนค่ะซึ่งทางด้านคุณจิตรกรว่องเขตกรรองอธิบดีกรมธุรกิจการค้าได้ยอมรับนะคะว่าประเทศไทยนั้นกำลังเผชิญกับการกลับมาของธุรกิจนอมินีซึ่งตรวจสอบได้ยากมากๆค่ะเพราะจะต้องมีคนแจ้งเบาะแสเข้ามาเท่านั้นจึงจะสามารถตรวจสอบได้โดยในช่วงโควิดอาจจะมองว่านอมินีนั้นซบเซาไปเพราะว่าชาวจีนไม่ค่อยได้เข้ามาเพราะว่าจีนนั้นปิดประเทศก็เลยจะดูเงียบๆไปพักหนึ่งเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนอมินีที่มากับจีนนั้นก็จะเริ่มเข้ามาในปีนี้โดยข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้พบค่ะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการตรวจสอบนิติบุคคลที่เข้าข่ายความผิดนอมินีพบว่ามีการออกหนังสือให้กับกลุ่มผู้ถือหุ้นชี้แจงข้อเท็จจริงจำนวน ห้าร้อยถึงหกร้อย รายและมีการดำเนินคดีไปแล้วถึง หกสิบหก รายค่ะส่วนการออกใบอนุญาตและหนังสือรับรองการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการออกใบอนุญาตและหนังสือรับรองให้คนต่างด้าวประกอบธุรกิจไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบห้า รายแบ่งเป็นใบอนุญาต หกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายและหนังสือสนธิสัญญาจำนวน สองพันสี่สิบแปด รายโดยคนต่างด้าวที่แจ้งเลิกประกอบธุรกิจและถูกเพิกถอนใบอนุญาตมีจำนวน สามพันห้าร้อยเก้า รายและยังคงอยู่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหก รายค่ะ